สวัสดีค่ะ ก็สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AomAmChannel ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Roblox กันนะคะ ก็คลิปนี้นะคะ เราก็จะมาเล่นอย่านิ้วลั่นกดปุ่มไม่งั้นความซวยจะเกิดขึ้นกันนะคะ โอเคค่ะ ถ้าอย่างนั้นเราไปลองกดปุ่มกันเลยจ้า ก็โอเคค่ะ เราก็เข้ามาอยู่ใน map กันแล้วนะอุ้ยมีเหรียญทองให้เก็บด้วย เก็บเลยดิเพื่อนรออะไรอะ่ะ
เฮ้ยอ้อมปุ่มมันน่ากดจุงเบย
เอ้ยพี่เคนอย่านิ้วลั่นนะ
เห็นแล้วอดใจไม่ไหวแล้ว
งั้นก็ขอกดเลยนะ
ฮะอะไรเนี่ย
เฮ้ยมีเพื่อนเรากดไปแล้ว
อยู่ดีก็มีหิมะน่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้โห ลูกเบ้อเร่อเลย
โอ้โหงานงอกแล้วอ้อมทำไงเนี่ย <laughs> หลบไงอ่ะ
ถ้าหล่อนใส่หัวนี่ไม่น่ารอดนะ โอ้ลูกเบ้อเร่อเลยพี่เคน snowball
โอ้ยลูกเข้าบ้านเนี่ยอ้อมโอ้ยเพื่อนข้างหลังไปแล้ว
ขอขอบอกว่าจัดหนักจัดหนัก
อ้าว้าตายเลย
หลบกันดีๆนะเพื่อนๆ
<laughs> ทีเดียว one turn kill เลยนะเนี่ย
เอาล่ะขอกดบ้างนะ เฮ้ยเออเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเขาให้เลือกปุ่มที่ถูกเหรอ
อ้า อะไรเนี่ยโอ้โห
เฮ้ยเออเฮ้ย เฮ้ย
กระจายเลย
สองรอบแล้วนะ
โอ้ยนี่มันกับระเบิดนี่นะ
เฮ้ยทำไมทำไมเฮ้อ
อ้าวอ้อมหน้าทิ่มเลยเหรอ
ไม่ถูกสักอัน
<laughs>
โอเค เกมนี้นะคะ ด่านต่อไปค่ะ ต้องรีบข้ามสะพานไม้เนาะโอ้ข้างล่างเป็นน้ำกรดค่ะถ้าเดินช้าเนี่ยสะพานหายนะ
อ่ะเฮ้ยเดี๋ยว <laughs> อ้อม พออ้อมเดินไปแล้วอ่ะสะพานมันหายหมดเลยอ่ะอ้าวแล้วคนข้างหลังไปไงอ่ะ <laughs> เออ
คนข้างหลังไม่ต้องมา
ไม่เหลือที่ให้ไปแล้ว
ไม่น่าจะรอดนะเนี่ยดูดิ แผ่นไม้มันร่วงลงไปหมดเลยอะ
หลับสบายกันทุกคนเลย
ก็โอเคค่ะ map นี้นะคะก็คือ map Don't Press the Button เวอร์ชันสี่กันเนาะ เอาละจ้า ด่านต่อไปนะคะ ต้องหลบนี่เลยสะเก็ดลูกภูเขาไฟค่ะ
ระวังนะอ้อมระวังโอ้ยนิ้วพี่เคนทีเดียวเชียว
โอ้โหเออเฮ้ย ไม่น่ารอด
<laughs> พี่เคนกดแล้วมันได้ภูเขาไฟอ่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ย สะเก็ดภูเขาไฟระเบิด
หนีไปทางไหนนี่เนี่ย
โอ้โห แต่ว่ามันเป็นแบบใจแอนนะพี่เคน เป็นแบบยักษ์อะเอ้ยพี่เคนกดเหรอ
<laughs> อ่าพี่เคนกดอ้าวมีคนหัวใหญ่ซะแล้ว
เขาบอกแล้วว่าอย่ากดความซวยจะบังเกิด
เอาเรามากดดิ
เอ้า เพื่อนหัวโต
ขอพี่เคนเลยนะเนี่ย
เพื่อนหัวโตเฉยเลยอ่ะ เฮ้ยทะเลทรายเราหิวน้ำ เราต้องไปหาน้ำเพื่อเอาชีวิตรอด
โอ้ยน้ำอยู่ไหนน้ำอยู่ไหนโอ้ยคอแห้งคอแห้งก็ตายอยู่แล้ว
อยู่ข้างบนหลังคา โอ้ยปีนไม่ทันเออเฮ้อ
เฮ้อเออตายเลย
หิวน้ำตายก่อน
ยังไม่ทันหาเลยอ่ะอุ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยต่อไป รูกำแพง
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ต้องอยู่ในรู
ทำไมมันเล็กจุง
เอ้ยผ่านได้นะอยู่ได้หลายคน
โอ้โห
มาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เคนตายแล้วอ่ะ
เอาเหรอพี่เคนหันมาไม่ทันเหรอ
โอ้ตายเลยอ่ะเรียบร้อยเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมีหลายด่านพี่เคนลองกดดูนะเออเออ
นั่นไงมืออ้อมเลยนะโอ้ยคาตาเลยนี่เจอตุ๊กตาหมีพี่เคนน่ะเออเอ้าตุ๊กตาหมีพี่เคนมา
ไดนาไมต์ อ๋อฮะบอม ลูกบอม นี่แค่ลูกเดียวเองนะพี่เคนถ้ามาหลายลูกนี่ไม่น่ารอดนะ
ตายเลย น่าดีขนาดลูกเดียวเนี่ย
มากดปุ่มกันเลยดีกว่าเฮ้ยสึนามิ
เฮ้ยงานงอกละอ้อมสึนามินี่เป็นคลื่นยักษ์ใช่ไหม
ใช่แล้วเราต้องหนี
อ่ะเฮ้ย
คลื่นน้ำยักษ์
<laughs> ขึ้นไม่ได้ทำไง
เฮ้ยเป็นด่าน obby พี่เคนค่อยกระโดดขึ้นมา
โอ้ยไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วโอ้ย
เฮ้ยน้ำมาแล้วน้ำมาแล้ว
มามาแล้วอ้าวลูกมันเริ่มเลยไม่
แล้วเข้าแล้วเข้าคลื่นน้ำมาแล้วเพื่อนๆ
เอออ่ะตายเลย
ไอ้ล่วงเลยอ่ะ
กระจายเลยอ้าวตายเลย
พอพี่เคนโดดช้า
<laughs>
พี่เคนก็ให้ว่องไงดี โอเคค่ะ มากดปุ่มกันต่อดีกว่าเนาะ
เฮ้ยอ้อมกดอันดีๆดิโอ้โหอะไรเนี่ย
เฮ้ย อันนี้ก็ให้ไต่เชือกเหรอ
หาอันเนี้ยเบ๋ๆมากเลย
ค่อยๆไต่มานะพี่เคน ใช่ อันนี้เบ๋ๆมากเลย อันนี้ไม่ค่อยยาก
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอ้อมเออมีคนบังอ่ะพี่เคนไปไม่ได้เอ้ย
ค่อยๆมา ค่อยๆมา
เดี๋ยวอย่าบังกันดิโอ้ยโอ้ยกระดึบกระดึบเอ้ยอีกนิดเดียวอีกนิดนึงอีกนิดเดียวเย้โอ้ยรอดจนได้
เขาบอกแล้วว่าอย่ากดปุ่ม ถ้ากดปุ่มงานงอกทัวร์ลงเลยนะ
<laughs> เฮ้ยก่อนกดอธิษฐานดีๆกันดิ
<laughs> ขอกดหน่อยนิ้วลั่น
เอาเฮ้ย
<laughs> เฮ้ย เขาพามาเที่ยว
ว้าวอยู่ดีๆก็มีน้ำให้กินนะเนี่ย
อ๋อฮะ วี ไอ พี ซะด้วย
ฮ่าหาดทรายและสาวสาว
อ๋อชายหาดทะเลพร้อมกับเครื่องดื่ม soft drink
สาวสาวๆเหลี่ยมทุกคนเลย <laughs> เป็นลมแป๊บ
<laughs> แบนด้วยปะเป็นกระดาน windsurf
<laughs> แบนด้วย
<laughs> เฮ้ย
ฮ่าแดดดีจุง
ลูกบอล พี่เคมันได้ลูกบอลชายหาดเลย
มามามา <laughs> ใครโดนชุดก่อนแพ้นะ
เฮ้ย ไม่ใช่แล้ว อันนั้นมันคนละประเภทกันแล้ว <laughs> ใช้งานไม่ถูกประเภทแล้ว
<laughs>
เฮ้ยเกาะปราสาททรายกันปะ
อ่ะดีมามามาเดี๋ยวพี่เคนจะสร้างให้สวยกว่าให้ดู
เฮ้ย หมดเวลาแล้วพี่เคน
ฮ่าเวลาแห่งความสุขจะหมดแล้วเหรอเนี่ย
เราต้องกดปุ่มใหม่กันอีกแล้วอ่ะ
โอ้ไม่เอากดดีๆนะ
เฮ้ยจะฮึบ
ฮะเอ้ยเดี๋ยวเอาเอาอะไรมาเนี่ย
เออ อุ้ย มีเอเลี่ยนดูดเราขึ้นไป
โอ้ไม่พี่เคนยังไม่อยากโดนกิน
แต่ว่ารู้สึกว่ามันจะดูดไปไม่ได้นะ เฮ้ยดูดิมันค้างอ่ะ ค้างอยู่ตรงนั้นแล้วก็ล่วงลงมา
อ้าเออตายเลย
<laughs> อ๋อไม่ไหวทีเดียวพอละ
โดนมนุษย์ต่างดาวกินตายเลย
มันไม่ได้กินอะดิ มันปล่อยให้เราล่วงตกลงมาตายดิ เฮ้ยกดต่อเออ
<laughs> อะไรเนี่ยโอ้ยเดี๋ยวเออเออ
พี่เคน ไปแล้วลาวา
ยังไม่ทันรู้เลยอะไรตายแล้ว
เขาบอกว่าให้คิดไวๆไง
โอ้โหเสี้ยววิเองนะ
<laughs> ใช่มันเสี้ยววิมากเลยอ่ะหาไม่เป็นไรพี่เคน เก็บเหรียญก่อน
มามานี่เลยต้องนิ้วพี่เคนนี่
โอ้ money money
ได้เงินด้วยเป็นไงล่ะ
เก็บดิครับลองอะไร
<laughs> คนมันหล่อซะอย่างกดอะไรก็หล่ออะไรเนี่ยไปเร็วอ้อมอ้าหนีเร็วหนีเร็วโกยครับโกย
มีกระโถนไหม <laughs> เฮ้ย ช่องอยู่ตรงนั้น
โอ้ยไปเร็วไปเร็วโอ้อันนี้จิ๊บจิ๊บมากเลย
ลงรูลงรู เฮ้ย นี่ยังทันพี่เคนโอ้โห
มาแล้วมาแล้วเย้
แต่ว่ามันเฉียดฉิวมากเลยนะ
ฮ่าแค่นี้เบๆ
เดี๋ยวเรากดปุ่มมันต่อ๋ไปดีกว่าเนาะ
ขอโหดๆหน่อยขอโหดๆหน่อย
เอ้ยอย่าไปโหดนะ
<laughs> เฮ้ยอ้อมกดได้อะไรอ่ะ
<laughs> เดี๋ยวมันจะกลายเป็นโหดมันฮะ <laughs> เขาบอกว่าพี่เคน
ฮ่า
ตรงนี้มันไฟลุก
อ้าแย่แล้วโอ้ยไฟลุกไฟลุกร้อนร้อนร้อนน้ำอยู่ไหนน้ำอยู่ไหนคือเอือตายเลย
ให้ออกมาจากตรงนี้ เออ ลงน้ำก่อนลงน้ำก่อนเร็ว <laughs> เลือดหมด
<laughs> อ้าไปไม่ทันน่ะ
<laughs> อ่าเราไม่ทันคิดไงว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นไง
แน่ดิ โหดจุง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ลองตามใหม่พี่เคนลองจานใหม่
นิ้วดีๆนะอ้อมนิ้วดีๆจะจิ้มดีๆนะ
เอ่อเพื่อนเขาไปเหยียบปุ่มไว้อะ
<laughs> โดนบังนะ
<laughs> ไม่เป็นไร กดได้เฮ้ย
ฮะ
ให้เลือกสีแล้วแต่ดวงชะตา
อะไรเนี่ย เฮ้ย งานงอกแล้วอ้อมเดือนนี้โดนลอตเตอรี่กินด้วยดิเนี่ยทำไงอ่ะ
<laughs> สลากกินไม่แบ่ง <laughs> อ๋อรอดรอดดวงยังดีอยู่
โอ้ยตายแล้วเย้ สีเขียวรอด เฮ้ยอ้อมพี่เคนว่านะเราไปสีเหลืองกันเถอะ
ใช่ไงพี่เคน ใช่ คิดเหมือนกันเลยอะว่าเราต้องไปสีเหลืองนะ
สีเหลืองน่าจะปลอดภัยนะเพราะมันเพิ่งหล่นเมื่อกี้ดิ
อืม ใช่ ไม่น่าจะหล่นซ้ำนะ ถ้าดวงไม่ดีนะ
<laughs> ดวงเราสองคนก็ดีดีเย้
เฮ้ย เรารอดพี่เคน ต่อไปสีชมพู
มันไปสีชมพูไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
แน่นอนเลยรอดแน่นอน
แล้วมันก็หล่นสีชมพู
เฮ้ย มีหล่นหลอกมันเพื่อนหลงไปไม่ใช่หรอ
<laughs> เฮ้ยลุ้นลุ้นลุ้น
เฮ้ยหมดเวลาแล้ว
ฮ่า
วู้ฮู้รอดพี่เคน
รอดแล้วจ้าฮู้
แม่เขาบอกแล้วว่าดวงดี
ไม่น่าเชื่อเลยเนี่ยเกือบไปแล้ว
เอาเพื่อนยังหัวโตอยู่เลย เอ้ย
เฮ้ยอะไรนะ
ไปแล้วเขาบอกว่าขึ้นไปข้างบนให้เร็วที่สุด
ไปเร็วไปเร็ว อะไรไม่รู้ขึ้นไปก่อนแล้วอ้าโอ้โอ้ติดติดติด
ขึ้นไปให้สูงที่สุดเลย
ติดแล้วโอ้ย
เออเออเออ
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ย
อีกนิดเดียวเดี๋ยวไปไงอ่ะอ้าโอ้โอ้เฮือ
อันนี้สูงสุดแล้ว <laughs>
ตายเลยอ่ะ
เฮ้ยเรารอดแล้วพี่เคน
แล้วเรารอดอะไรล่ะ
ข้างบนนี่แหละสูงสุดแล้ว
พี่เคนตาย
เขากับเพื่อนไงรอด <laughs>
<laughs> ฝากที่เหลือด้วย
โห ข้างล่างมันเป็นน้ำลาวานี่เองพี่เคนโหไม่น่ารอดนะเนี่ยคนที่เหลือเนี่ย <laughs> ใช่ยังโหดอะมันต้องว่องหน่อยนึงอะเฮ้ยเขาบอกว่าอยากกดก็ยังจะกด
ยังโหดนะ อ่าอะไรนะมัมมี่มา
<laughs> เฮ้ย ทะเลทราย
โอ้ยอย่าตามพี่เคนมาแล้วมา
อ๋อ
<laughs> อย่าตามพี่เคนโอ้ช่วยด้วยคืออ่ะตายเลย
สุสานมัมมี่ อ๋อ มัมมี่วิ่งไวมากเลยอะสสสสวยแล้ว
โอ้โหนี่นิ้วอ้อมใช่ไหมเนี่ย
ใช่แล้วสสสวยแล้วเฮ้ยอย่าตามมา
หลบเร็วอ้อมหลบเร็ว
เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยมันหิวเขามากเลยมันจ้องเอาแต่เขาอ่ะไม่น่ารอดเออเออ
โอ้ยไกลมากไกลมาก ไกลมาก
เออเออ
ไหวไหมรอดไหม
ไม่ไหว เฮ้ย
<laughs> ลุ้นแทนเลย
อ๋อไม่น่ารอดนะเมื่อกี้ใช่เขาบอกว่าอยากกดก็ยังจะกดอีกนะ
อ่านี่ไงนิ้วพี่เคนเป็นไงได้เหรียญด้วยเย้
เฮ้ยอันนี้ดวงดี
รวยรวยรวยโอ้โหคนกดเก็บไม่ได้เลย
<laughs>
<laughs> โดนแย่งหมดเลย
ไม่เป็นไรให้เพื่อนเก็บ
โอ้เสียจุย
มาปุ่มต่อไป
เอาดีๆนะอ้อม
เขาบอกว่าอย่ากดแต่ว่าเราจะกด
กั้นหายใจก่อนเอออ่ะเออเออ
<laughs> เอื้อ อ๋อกับดัก
ไม่ได้ให้อ้อมกดเลย
เขาบอกแล้วว่ามันท้าซวย
อุ้ย อะไรอะเนี่ย
เฮ้ยตุ๊กตาหมีได้ของขวัญ
ว้าวมีตัวเด้งเหรอ
ใช่ลักกี้
อยากได้บ้างอ่ะ
มี teddy bear นี่นะ
อ่าอะไรอะมันฝรั่งมาอ้อมเฟรนช์ฟรายเออ
เออ เย้ย โอ้โหมันฝรั่งยักษ์
โดนเฟรนช์ฟรายทับตายเลย
โอ้โห มาได้ไงเนี่ย
มาเป็นลูกเลยนะ
มาเป็นยักษ์เลย <laughs> ลูกเบลเลอร์เลยอ่ะ
เฮ้ยอะไรเนี่ย
มาต่อไปกดปุ่มแล้วได้อะไรวิ่งแข่งกันเนาะ
เฮ้ยวิ่งเร็ววิ่งเร็ว
โอ้ยไปแล้ว
เฮ้ยอืมทำไมมัน slow ขนาด
เฮ้ยทำไมชีวิตมันถึงได้ slow life ข้นาดนี้
นี อ้อมรอด้ว
ไม่ทันแล้วเร่ง
ย อ้า
speed แล้วนี่
ทำไมอ้อมไวจุง
<laughs> ค่อยๆเร่ง speed ฟืด
พี่เคนยังอยู่นู่นอยู่เลย
ถึงแล้วเส้นชัยวู้ฮู้
อะไรกันล่ะเนี่ยนี่มันสนามอะไร <laughs> รอด้ว
<laughs> พี่เคเราดิอย่าวิ่งจ็อกกิ้งดิ
ย จะแก่ตายแล้วไม่ถึงเลย
<laughs> เขาให้วิ่งแข่งนะไม่ได้ให้วิ่งจ็อกกิ้ง
โอ้ย นี่วิ่งสุดชีวิตแล้วเนี่ยขามันได้ไปอะหลานรอตาด้วย
เร็วๆเพื่อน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 ๆเร็วๆ
อีกนิดนึงอุ้ย
โหดูแต่ละคนดิ
โดนน็อกรอบสิบรอบอุ้ยเย้ชโย
ก็ยังช้าอยู่
<laughs> อย่างน้อยก็ถึงนะ
บ๊อบหมดแล้ว โอเคเรามากดปุ่มต่อไปกันดีกว่าเนาะ
เอาดีๆนะเอาเอาดีๆ
ฟาบนี่ เอ้ย เขาบอกว่าขึ้นไปข้างบนสุดพี่เคน
หาไปเร็วไปเร็วมีอะไรก็ไม่รู้ไปก่อนไปก่อน
กำลังโดดอยู่
โอ้โหพี่เคนจะรอดไหมเนี่ย
เอ้า ก็แค่ข้างบนสุดแต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นอ่ะ
โอ้ยโอ้ยมาแล้วโอ้โหล่วงด้วย <laughs> ไม่ทันแล้ว
<laughs> ไม่มีอุทกภัย
เฮ้ยฝากไว้ก่อนเถอะ
แล้วเมื่อไหร่จะมาเอาคืน
โอ้ชาติหน้าตอนบ่ายๆได้แบบนี้ <laughs> ไม่ถนัดเลยเอาใหม่เอาใหม่แก้มือแก้มือเฮ้ย
เฮ้ยด่านต่อไป
อะไรเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวกันแดงๆหน้ากดโอ้โห
กับระเบิด ระวังอย่าเหยียบ อย่าเหยียบปุ่มสีแดง
ตายเลย
กับระเบิดทั้งนั้นเลย
คนอื่นเหยียบมาพี่เคนตายด้วยเลยอ่ะบึ้มใส่หน้าเลยอ่ะ
<laughs> ใช่มันชนกันได้ <laughs> โอเควันนี้ตัวสูงดีเนาะ
เฮ้ยอะไรดีเนี่ยอ้าฟ้าผ่า
<laughs> ว้าย เฮ้ยพี่เคนฝนตกฟ้าร้องฟ้าผ่า
เฮ้ยอ้อมสาบานอะไรไหมเนี่ยบอกมานะ
เฮ้ยไม่ได้สาบานอะไรไว้
โอ้ยงานงอกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยมันผ่าลงมาเอง
โอ้ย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 มันเฉียดแขนพี่เคนนิดเดียวเองอะ
หลบกันให้ดีนะ
โอ้ผมไหม้เลยเมื่อกี้
เฮ้ยมันเฉียวหัวไปนิดเดียวเองอะ
เฮ้ยแล้วทำไมคนตรงกลางยังรอดเนี่ยยืนสูงสุดก็ต้องเป็นสายล่อฟ้านี่เนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยคนนั้นเขายืนนิ่งเลยอะ
เดี๋ยวก่อนคนที่ข้างล่างจะไม่รอดแล้วอ้าวโอ้ยเฉียด
เฮ้ยหลบหลบหลบไปดิพี่เคน
โอ้ยเกือบไปเกือบไปนึกว่าจะไม่รอดแล้วมั้ยเนี่ย
โอ้ดิเมฆดำคลึ้มอยู่เลย <laughs> อยู่บนหัว <laughs> เฮ้ยจะรอดไหมเนี่ย
แต่ฝนไม่ตกสักแอะเนี่ย
ฮ่าเวลาหมดแล้วกดปุ่มต่อไปเลย
เดี๋ยวอ้อมอย่ากดโอ้โหอะไรเนี่ย
<laughs> เฮ้ยเขาบอกว่ารวยเฮ้ยไม่ใช่สิเขาให้วิ่งแข่งนี่นะ
เอ้ยไปด้วยอือหือ
โอ้โหเป็นด่าน obby นะ speedrun
มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว speedrun พี่เคนไปแล้วไปแล้ว
โอ้โหข้างหน้ามาอะไรนะมีเอียงด้วยเหรอ
แน่นอน
อ้าตายเลย
เฮ้ยมันจะมีแบบว่าเอียงไปก็เอียงมานะ
โอ้ไม่ใกล้เคียงเลยพี่เคน
<laughs> แล้วมัน speed เนี่ยมันหยุดไม่ได้อ่ะเฮ้ยถึงเส้นชัยแล้ว
ยอมแพ้ครับไปได้ไงน่ะ
<laughs> ไม่เป็นไรพี่เคนมีหลายตาเลยนะที่ยังเหลืออยู่อ่ะ
แค่เห็นก็เสียววาบแล้ว
โอเคมากดปุ่มเลยเนาะ
อะอะไรอะอวกาศ
ว้า เฮ้ยโดนดูดเข้าไปใน black hole ปะเนี่ย
ยังไม่ตายยังไม่ตายอะไรยังอยู่ยังอยู่
แค่เนี้ย
เฮ้ยอะไรเนี่ยเขาวงกตเหรอ
อ๋อเขาวงกต
หาหวานหมูอะไรทีเนี้ย
เฮ้ยเดี๋ยวหาทางออกไม่เจอ
ตามอ้อมหลงแน่เขาบอก
เราต้องตามเพื่อนไปเพื่อนไปที่ไหนเราต้องไปที่นั่น
แล้วถ้าเพื่อนหลงไง
เราก็หลงตามไง
อ่า
โอ้ทางตันปะเนี่ย
เฮ้ยทางออกเหรอ
เฮ้ยไม่ใช่อ่ะ
อาจีเอ้าทางออกเก๋
มันคือทางตัน
หลอกลวงอ่ะ
<laughs>
เฮ้ยอะไรกันล่ะเนี่ย
เฮ้ยแล้วทางออกมันอยู่ที่ไหนอ่ะ
โอ้สงสัยต้องอยู่ที่จนตายมั้งเนี่ย
อยู่ที่นี่จนแก่ตายเลยปะ เอ้ยเมื่อไหร่จะหมดเวลา เฮ้ยพี่เคนไปทางนี้กันดีกว่า
ไปเร็วไปเร็วหลงกันต่อเถอะหลงเร็วหลงเร็ว
ยังพอมีเวลาอยู่เราไปหลงทางกันต่อ เอ้าหมดเวลาแล้ว
ไม่รอดเลยสักคน
มาอย่ากดปุ่มแต่ว่าเราจะกด
เฮ้ยอะไรเนี่ยงานงอกแล้วมันต้องหมุนหมุนหมุนได้ปะเนี่ย
เฮ้ยต้องกระโดดหลบ ใช่หมุนได้ให้จะฮึบ
ฮะโอ้โอ้อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ระวังระวังระวัง
เอานะฮึบเอออุ้ยเกือบนึกว่าตายเฮ้ยอีกนิดนึงเฮ้ยเฮ้ยอีกนิดนึงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยแค่นี้ไม่เบ๊ละเหือ
ฮึบ ระวังระวังระวังเฮ้ยโดด
ตายเลย
<laughs> มันเร็วขึ้นโอ้
อ้า ตายเลยอ่ะอยู่ดีก็เร็วขึ้นน่ะ
เฮ้ย มันอัปเกรดมันเร็วขึ้นวิ
เฮ้ยเอาระวังนะ
อุ้ย เฮ้ยเฮ้ยเออไม่ทันไม่ทันทันไหมไหวเปล่า
โอ้โห อุ้ย ไหวอะเนี่ยไหวเหรอ
ไหวปะเนี่ยยังเหนียวอยู่ยังพอไหว
เฮ้ย เฮ้ย
ยังนวงนวง
ตายแน่เฮ้ยตายเฮ้ยไม่ตายที
นวงนิดนึง เฮ้ย เฮ้ย
ตายตายโอ้โห
เฮ้ย เฮ้ยสู้เฮ้ยไหวปะเนี่ย
ความไวแสงนี่เป็นเดอะแฟลชปะเนี่ย
เอ้ยไม่ใช่กาจังหวะเอา เฮ้ยจะหมดเวลายังเนี่ย
โอ้สุดยอดรอดได้ไงอ่ะ
มันฟลุกมันฟลุกโอเค มากดปุ่มต่อไป
โอ้โห อร่อยเลยอันนี้
อ๋อ เตาปิ้งย่างบาร์บีคิว
และอาหารอยู่ไหนเอ้า
ไม่มีเรานี่แหละเป็นอาหาร
อ่าไม่นะ
เฮ้ยดูดิพี่เคนตะกแกรงเหล็กมันเป็นสีแดงเราต้องกระโดดหลบ
โอ้ยพี่เคนไม่อร่อยหรอก
เฮ้ยเลือดมันจะหมดด้วย
ทำไงเนี่ย
เฮ้ยต้องกระโดดให้ไวดิ
โอ้ไปเร็วมาเร็วโอ้โอ้เลื่อนเลื่อนรถเลื่อนรถ
เฮ้ยเฮ้ยเลือดลดเลือดลด
โอ้โอ้ยโดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว
ไม่ทันไม่ทัน
พี่เคนจะตายแล้วอ่ะ
เฮ้ยไม่น่าทันนะพี่เคน
โอ้ยโอ้ยอันไหนเนี่ยเนี่ย
ทันนะดิเฮ้ยเราจะกระโดดหลบไม่ทันนะดิ
มันเสี้ยววิเลือดก็ลดแล้วอ่ะโอ้โหดูข้างหน้าแดงแจ๋เลยอ่ะ
ใช่ เฮ้ยมันจะเริ่มแดงฝั่งแล้วพี่เคนเราเตรียมกระโดดนะ
เอาไงอ่ะ
ยัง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 
ไปยัง ไปยังใจต้องนิ่งใจต้องนิ่ง
ยังยังยัง เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
นิ่งไว้ใจนิ่งไว้
เออโดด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 
ใจนิ่งไว้เฮ้อเอ้ยไปแล้วอู้เหือ
เออเฮ้อเฮ้อ
ตายเลย นิ่งเกินไปหน่อย
โอ้ยมันไวอ่ะพี่เคนเราเลือดเรามันก็ลดพวบๆเลยอ่ะ
นั่นดิเซลวีก็ลดลดแล้วอ่ะ
อ๋อดูคนข้างล่างดิเพื่อนเราก็ไม่น่ารอดอ่ะ
โอ้ตายเรียบ
ไม่มีใครรอดเลยอ่ะ
กระจายเลย
อืมต้องใช้เวลาแบบว่าโดดอย่างว่องอ่ะมาปุ่มสุดท้ายแล้ว
อ้า
ว้า
อะไรเนี่ยลูกหินยักษ์
หินยักษ์หลบแล้ว
อ้าช่วยด้วยอุ้ยเกือบไปเฉียดไปนิดเดียว
โอ้โหแบนเป็นกล้วยปิ้งเลย
นึกว่าจะไม่รอดซะแล้ว
ก็โอเคค่ะ วันนี้นะคะเราขอเล่นแบบ Don't Press the Button เวอร์ชันสี่ หรือว่าอย่านิ้วลั่นกดปุ่มไม่งั้นความซวยจะบังเกิดแค่นี้ก่อนเนาะ แล้วก็ถ้าเกิดใครชอบเกม Roblox ก็อย่าลืมนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราทำคลิป Roblox กันต่อไปด้วยนะ
แล้วอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยด้วยกันนะครับ
วันนี้ต้องไปก่อนแล้วจ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย